ผมจะมาทำน้ำหอมสูตรของผมเองนะ เดี๋ยวจะให้คนในบ้านเนี่ยแหละเอาไปฉีดให้เขาแล้วก็ทายว่ากลิ่นอะไร
เอาหอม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 อ่ะต้องทีนี้ต้องหลับตาต้องหลับตาหลับยากเนี่ย
แล้ว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับ วันนี้ผมคิดแผนชั่วชั่วชั่วมากๆเลยที่จะมาแกล้งคนนะครับก็เลยมาซื้อของก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้อะไรแกล้งคนนะครับ คิดได้ปุ๊บนี่ออกมาซื้อของเลยแป๊บหนึ่งซื้อของก่อน นี่นะครับที่ผมไปซื้อมา มันคือขวดฉีดสเปรย์ฟอกกี้นี่เอง เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอามันไปใช้ทำอะไร แต่ขอบอกเลยว่าชั่วแน่นอน โอเคครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมซื้อน้ำหอมมาเยอะๆเนี่ย ซื้อมาประมาณ 5-6 ขวดอะวันนี้ก็เลยคิดแผนชั่วได้ครับ ผมจะมาทำน้ำหอมสูตรของผมเองนะ เดี๋ยวจะให้คนในบ้านเนี่ยแหละเอาไปฉีดให้เขาแล้วก็ทายว่ากลิ่นอะไรนะ แต่นี่มันคือน้ำหอมปกติใช่ไหมแต่น้ำหอมสูตรไม่ปกติที่ผมจะผสมเองก็คือนี่
Oh my God!
น้ำปลาทิพรสแล้วก็น้ำส้มสายชูเนี่ยคราวนี้เปรี้ยวสะใจแน่นี่เราก็จะมาใส่ในฟอกกี้ แล้วก็ฉีดให้เขาดมว่ากลิ่นอะไรนะ นั่นแหละตามนั้นเดี๋ยวผสม หมดขวดเลยนี่ นะเหมือนน้ำหอมอยู่ <laughs> ลองไม่ได้นะของพวกนี้ ถ้าฉีดลองนะเดี๋ยวเขารู้เลยกลิ่นแม่งติดตัวเลยอายกัน ผสม อันนี้น่าจะร้ายแรง น้ำหอม ตาทิพรสตอนนี้มือมีกลิ่นแล้ว แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำเว็บเกมดีๆก่อนนะครับ นั่นคือ @win123 นะครับ เกมยุคนี้เนี่ยมันต้องเล่นง่าย แล้วก็ต้องได้เงินจริงด้วย มีเกมให้เลือกเล่นมากมายนะครับ เป็นพันๆเกมเลย ที่สำคัญนี่แจ็คพอตแตกง่ายด้วย โบนัสก็ดี สมัครตอนนี้นะครับ รับโบนัสสูงสุด 1,000 บาทสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นเนี่ยสอบถามแอดมินได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เขาให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เว็บนี้การันตีเรื่องเงินนะครับ ไม่โกงแน่นอน สำหรับใครที่สนใจนะครับ แอดไลน์ไปเลย win123 นะครับ ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ มีแอดนำหน้าด้วย แล้วบอกว่ามาจากช่อง Mr. Oz นะครับ หรือไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปแกล้งคนกันดีกว่า พ่อครับ มีน้ำหอมมาให้ดมครับวันนี้
โดนอีกแล้ว ฉันต้องโดนอีกแล้ว
เอาน้ำหอมไปแก เกลียดน้ำหอม
เดี๋ยวผมให้ดมว่ากลิ่นไหนหอมพ่อ ให้พ่อดมดีกว่า แล้วทายถูกไหมว่ากลิ่นอะไร ถ้าพ่อทายถูกพ่อไปกลิ่นละ100 ใช่น้ำหอมไหมพ่อปกติ
ให้ต้องกินละร้อยอะไร
ใช่ใช่
พ่อต้องหลับตาแล้วดมไม่งั้นเดี๋ยวพ่อจะเห็น
อ่ะหลับตา อันนี้ออกกัน เดี๋ยวเลยถ้าทายถูกพ่อไปเลยกินละ100
อืม
อันนี้กลิ่นแรกนะครับทุกคนให้กล้องดูนะ
อ่ะ อ่ะ อย่าขยี้ตานะพ่อนะ
ได้กลิ่นไหมพ่อ กลิ่นคล้ายอะไรพ่อบอกมาได้เลย
อะไรดอกอะไรวะ
คุณไหมพ่อ
จำชื่อดอกไม่ได้วะ
100เลยนะพ่อ
ดอกไม้อ่ะพ่อจำชื่อดอกไม้ไม่ค่อยได้วะแต่กิน
อ่ะดอกสีอะไรอ่ะดอกสีอะไร
ดอก
คุณใช่ไหมพ่อ
มันดอกไม้มันเป็นดอกไม้อ่ะนะกินเนี่ยเอาใหม่ดิ
อีกทีอีกที
ใหม่ นะ ไหนทำดอกไม้ต้องเอา
อ่ะพ่อ
อันชัดมากเลยนะพ่ออันนี้ง่ายเลย
นึกชื่อไม่ออกว่ะผ่านนะฮะพ่อนึกชื่อไม่ออก
อ่ะงั้นกินต่อไป
ดอกอะไรใบให้เลยมีสองพยางค์
อ่ะ
สีขาวๆ
ง่ายมากเลยนะ
ดอกมันได้เคยได้กินนะแต่พ่อจำชื่อ
ใบให้ด้วยวันแม่วันแม่
ไม่ใช่ดอกมะลินะ
ดอกมะลิพ่อ
เฮ้ย
ดอกมะลิ
ไหนเอาใหม่ดิมันไม่ใช่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะดมอยู่กลิ่นเดียวเหรอ
ใช่พ่อเนี่ยดอกมะลิ
หอมกลิ่นเหลือเกิน จะสูดเข้าไป
พอแล้วตัวมันเยอะ
ไม่ใช่
ดอกมะลิ
ไม่รู้แต่น้ำหอมมันเป็นแปลกแต่มัน
ใช่พ่อเนี่ยเขาเขียนว่าจัสมินคือดอกมะลิต่อไปเอาง่ายกว่าเดิมอีกพ่อหลับตานะ
เนอะ มา ว้ายเชี่ย ไอ้สัตว์นะ
กินอะไรพ่อ
กินเลยกินเลย
ไอ้เหี้ย
กินเลยกินเลย
กินอะไรพ่อ
แม่งเอ้ยแล้วไม่รู้ได้ไง
กินอะไรพ่อ
กินเลยกินเลย
กระบาเลย
ยังไง200 200
แม่งเอ้ยโอ้ย
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
มึงบ้าหรือเปล่า
นี่ไงพ่อ200
ไม่เอา แม่ง เชี่ยกูว่าแล้วแม่งหลอกกู
ง่ายไหมพ่อ ง่ายไหม
ง่ายดิกลิ่นนี้มันชัดเลยอ่ะ
มีสองพยางค์พ่อกินนี้มีสองพยางค์เอาไว้ทำกับข้าว
แม่ง โอ้โหก็นี่ก็ของพยายามกันน้ำปลาไงโอ้ยแม่งแล้วก็ไม่มาเล่นก่อนที่กูอาบน้ำล้างตัวหมดยัง
ไปไหน เลยกินนึกไม่เอาเหรอ
เอาเดี๋ยวรวบรวมไปก่อนโอ้ย
พ่อบอกว่ารวมทีเดียวเดี๋ยวกูไปอาบน้ำ
เออพ่อ
ไปอาบน้ำทีเดียว
รวมๆเดี๋ยวอาบน้ำทีเดียว
มันต้องมีพิสดารอะไรเนี่ยไอ้สันดอนเอ้ยอีลูกทรพี
ไหนๆก็เลอะแล้ว
แล้วแต่มาถามกูอาบน้ำยัง
อีกอันพ่ออีกอันไหนๆก็เลอะแล้ว
มา
หลับตาหลับตา
มา
อย่าฉีดเข้าหน้านะ
กินอะไรกินอะไรพ่อ
เชี่ย มันซ่อม แม่งเอ้ยอะไรอย่างโอ้ยคันหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยหมดยัง
โอเคพ่อหมดแล้วพ่อ
จะได้ไปอาบน้ำ
เดี๋ยวมารับตังค์ทีเดียวเลยพ่อ
โอ้โห แม่งเอ้ย
เขาเก่งมากเลยอ่ะเขาทายถูกไปไหนอ่ะอาบน้ำเหรอ
ก็มันเหม็นขนาดนี้เหี้ยจริงๆเลยเหี้ยจริงๆเลย
อ่ะหลับตาก่อนหลับตาก่อนอ่ะตัวมา
ต้องมีอะไรสักอย่างกับพวกมึงอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ถ่ายพ่อได้ตังค์ไปเยอะแยะ
พ่อได้ไปต้อง400เมื่อกี้
โอ้คนอย่างพ่อนะ
เออพ่อทายถูก2กลิ่นอ่ะ
ถ่ายรสชาติน้ำมันหมูยังผิดเลย
อ่ะโอมาหยิบกลิ่นแรกไปอ้วนหลับตาเดี๋ยวเห็น
อ่ะหลับตาอยู่นะ
หลับตานะ
อาทิตย์ใส่อย่างนี้นะใส่เสื้อนะ กินอะไร
กลิ่นเหี้ย
ดอกไม้ดอกไม้
ซากุระ
ดอกไม้
มะยิ
ถูกไหม
กลิ่นมะยิ
ถูกเนี่ยได้แล้วร้อยอ่ะ
101มะลิมะลิ
ได้แล้วอ่ะ100อ่ะนะคุณจะไปต่อหรือไม่ไป
มะลิ
ไปแล้วทำไมไปต่อ
ต่อไปกินละ200เลย
รวยวอยจะบอกรวยวอย
มึงอ่ะที่โกง
อันนี้เห็นเลยอันนี้บอกแล้วกันว่าน้ำหอมประเภทไหนนะเพราะมันอาจจะไม่รู้ส่วนผสมหรอก
อ่ะกินนี้กินนี้กินนี้200กินนี้200
X
เฮ้ยไม่ใช่
แอคคือออกแนวยังไงออกแนวไงบาง
ผู้ชายผู้ชาย
ถูกคนนี้ฉลาดแล้วเนี่ยไม่เก่งจังวะ
เหมือนแอคเหมือนโรออนอ่ะ
ผู้ชายสปอร์ต
ผู้ชายอ่ะ
ไม่มันไม่มีเราบอกกลิ่นไม่ถูกแล้วมันคือกลิ่นผู้ชาย
มันมีเนี่ยเดี๋ยว
มันคือ men นั่นแหละ
men
ผู้ชายใช่เขียนว่า men จริง
ๆอีก2กลิ่นต่อไปเป็นกลิ่นโบนัสก็คือถ้าคุณได้รวมกับ2กลิ่นนี้คุณให้เท่าไหร่
เดี๋ยวต้องถอดเสื้อก่อนกูเหม็นละ
รวมทั้งหมดที่เขาได้ทั้งหมด
เอาไปกลิ่นนี้ไป300เลยกลิ่นนี้300
โอ้ยเป็น600นี่ได้เลสขวดเลยนะ
ให้ขนาดนั้นเลยเหร
อกลิ่นนี้300เลย
นี่ได้เลสขวดเลยเนี่ย
ไม่จ่ายพ่อเลย
เดี๋ยวไปจ่ายเดี๋ยวไปจ่ายอยู่แล้ว
เฮ้ยบ้าเอาทายถูกอีก2กลิ่นนี้เอาไปทั้งหมด500พอ
โอเค
นี่เลสขวดเลยเนี่ย
มันง่ายเกินใช่ไหม
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
โอเค
โอ้อีนี่มันอะไรจะเป็นซีอิ๊วอะไรทักอย่าง
กินอะไรกินอะไร
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ศัตรูล้มแล้ว
กินอะไร กินอะไรเนี่ย
ทิพย์โลก
โอ้ยเก่งถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
วางตั้งแต่100ทั้งก็จบแล้วไม่เลอะ
โลกอ่ะ
เหี้ย
เกมสุดท้ายก่อนเกมสุดท้ายก่อน
โอ้
โลกมาก
เกมสุดท้าย
โอ้เค็มอ่ะ
เกมสุดท้ายคุณทายถูกคุณได้500เลยนะ
เอาไข่ต้มมาให้กูกิน
เออไปไข่ต้มมาได้จิ้มเลย
กินไข่ต้มได้เลยนะ
อ่ะหลับตาหลับตา
โอ๊ยโอ๊ย
กินอะไร
โอ้
กินอะไร
รอด
เปรี้ยวจี๊ดบอกไม่ถูกทำไมเธอถึงได้เปรี้ยวจี๊ด
เก่งเก่ง
สรรหานะ
อ่ะทำการจ่ายเงินไป
สรรหานะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เมื่อกี้
600ไง
100นะ
เป็นไงเป็นไง
เอามอบรางวัลเลยนี่
เป็นไง
หลังกล้องห้ามคืนนะบอกมันด้วย
ตลาด
ไม่คืนไม่คืนด้วยเอาจริง
หลังกล้องห้ามคืนนะ
เป็นไง
ซ้าย25 Uncle Baker 1
อะไรคุณ
เค็ม
อะไรคุณ
เค็มเค็มจะนี่นะเนี่ย
คุ้มยัง น่าจะคุ้มมากแล้วเนี่ย
2,000 years later.
แม่อยู่นั่น
คุณแม่ สวัสดีครับ
เมื่อกี้ยิ้ม
ผม
กวาดตังไปทั้งหมด600 บาท จริงๆอ้าวยิ้มแม่ไม่เชื่อว่าเมื่อกี้มึงได้เงินไปจริงๆได้
จริงจริงจริงตอนแรกไม่เชื่อ
แม่เก่งไหมเรื่องน้ำหอม
ไม่เก่งกับแม่ไม่ใช้น้ำหอม
ไอตัวนี้เป็นอะไรนะ
Dame tu cosita.
ทำไมเดี๋ยวสภาพเนี่ย
เหม็นน้ำหอม
บอกไว้ก่อนเหี้ยแล้วมึงทำไม
มาปกติแม่ใช้น้ำหอมไหม
ไม่ใช้
ไม่สันทัดเลยใช่ไหมแต่นี่ง่ายแม่รู้แน่หน่อย
แม่ไม่ค่อยใช้ใช้แต่อะไรว่าเคยใช้อะไร
ส้ม
ไม่ใช่
อ๋อ
ใช้อะไร
อะไรใบก้อน
เอ๊ะไม่ใช่ชาบู
แม่ใช้ชาบู
ใช้น้ำหอม
แม่ใช้ชาบู
แม่จะไม่ตก
เภสัชอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่
ชาบูทำไงวะ
โอเค
แม่อ่ะแม่หลับตา
หลับตาปิดแรกเดี๋ยวไว้ทายหลับตาก่อน
อ๋ออย่าเยอะ
โอเค เป็นดอกไม้เป็นดอกไม้ผมบอกเป็นดอกไม้
กินแบบมะลิอ่ะ
ถูก
เฮ้ย
เนี่ยถูกเก่งอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วอ่ะ200อ่ะ
ผมคิดกันตั้งนาน
ได้เนี่ย100
ไอ้กินไอ้กินไอ้กิน
กินอะไรดีวะโย
หลับตาหลับตาก่อนหลับตาหลับตา
แม่หลับตานะ
กินอะไร
กินอะไร
เดี๋ยวบอกไหม
กินอะไร
บอกก็ได้ประมาณไหนความรู้สึกยังไง
เฮ้ยอันนี้ก็หอมนะ
เหมือนผู้ชายไหมกลิ่นแอส
สไตล์ไหนแม่
กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้กลิ่นมันอะไร
กลิ่นอะไร
อย่างเงี้ยผู้ชายใช้
ใช่ผู้ชายนะเก่งเมนไงพ่อเมนผู้ชายของผู้ชาย
สุดยอด
แบบสปอร์ต
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
200แล้วเนี่ย
200แล้ว
200ใช่ป่ะ
200แล้ว
เอาอีกสักกลิ่นไหม
อีกสักกลิ่น
อีกสักสองกลิ่น
อันนี้โบนัสให้แม่เลย
200เลยกิน200เลย
เอาหอมหอมหอมต้องทีนี้ต้องหลับตาต้องหลับตาหลับยากเนี่ย
เฮ้ยเอาอะไรเหรอไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้ากระดาษกระดาษ
มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น
ไอ้บ้าฉีดหน้า อีลูกทรพี
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
โอ้ยเนี่ยน้ำปลาที่มัน
เก่งอ่ะเก่ง
เฮ้ยนี่ขนาดไม่ขีดตัวยังได้กลิ่นอ่ะ
บนหัวได้กลิ่นเลย
ตามเลย
ไอ้ฉันปวด
โอ้ยเค็มขนาดนี้
สัตว์เค็มเต็มตาเลยกินสุดท้ายอาจารย์ไปเลยป่ะ
กินนี่กินนี่ กินนี่
กลิ่นนี้เป็นไง
น้ำส้ม น้ำส้ม
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
มันเก่งว่ะ
เก่งง่ายเกินไปอ่ะ
โอ้ยเก่ง เดาให้ทุกกินเลยอ่ะสุดยอดเลยแม่
แม่ครัวเก่า
เดี๋ยวหาว่าไม่จ่ายจริงไม่จ่ายจริง
ทำการมอบเงิน
เท่าไหร่200เองนี่
2,000 เลย
เดี๋ยวทำไมกูได้600อ่ะ มึงเอากูเปียกอย่างนี้นะคุณจ่ายกู600
ใส่ตาเขา
เฮ้ยมีเด็กไม่ยอมอ๋อมีเด็กไม่ยอม
เอาพ่อ
กูไม่ยอมมันหลอกกู
เอาพ่อเหมือนกันของพ่อเหมือนกัน
พ่อบอกว่าเอาประสาทอีกก็ได้นะ
เฮ้ยชิมไป
โอเคครับคลิปนี้สนุกไหมครับชอบคลิปอย่างนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ แดงนะแดงแดงแดง
น้ำเกลือกัดนะ น้ำเกลือกัดนะ จริงก็ใช่ไงน้ำปลามึงกัดเนี่ย
มึงไม่ไปอาบน้ำอ่ะ
ก็กูเล่นอยู่เล่นก่อนนี่ไง
ไปอาบน้ำ
เนี่ยทั้งแถบเลยเนี่ย
ลาไปก่อนครับจะให้ไปอาบน้ำแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ